สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอน Solo แบบละเอียดเพลงซมซานผมจะแยกเป็น 3 part นะครับสำหรับ part นี้เป็น part ที่ 1 ท่อน Solo ท่อนแรกนะครับจะเล่นตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 12 นะครับความเร็วที่ใช้แนะนำนะครับก็จะเป็น 65 BPM เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ 1 2 3 4 จากตัวอย่างที่ผ่านไปผมเปิดไกด์เป็น 65 BPM จังหวะเขบ็ต1ชั้นนะครับเพื่อให้เข้าใจจังหวะที่เป็นจังหวะตบแล้วก็จังหวะยกจังหวะตบเราจะได้ยินเสียงเป็นติ๊กจังหวะยกเราจะได้ยินเสียงเป็นตอกอันนี้เป็นไกด์นะครับสำหรับให้เอาไปฝึกใช้พัฒนาความเร็วเพิ่มหลังจากที่ดูคลิปสอนแบบละเอียดแล้วก็ใช้ metronome เป็นเครื่องมือในการพัฒนาขีดจำกัดของตัวเองนะครับถ้าเราเล่น 65 BPM ได้จนถนัดแล้วเราก็พัฒนาต่อยอดเป็น 66 67 ไปจนถึงความเร็วตามต้นฉบับนะครับก็คือ110 BPM สำหรับเพลงนี้นะครับท่อนนี้ผมก็จะตั้งเป็น capo fret ที่ 1 ไว้นะครับจะนับ run จาก capo ก็คือ fret ที่ 1 จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราไม่ทับ capo ตรงนี้มันจะเป็น fret ที่ 2 ใช่ไหมครับพอเราทับ capo ปุ๊บตรงนี้ให้เรานับเป็น 1 2 3 เพราะฉะนั้นใน tab ที่เราเห็นเป็นเลข3เนี่ยของจังหวะที่ 1 ในห้องแรกนะครับก็จะเป็นตำแหน่งนี้เลยนะครับตำแหน่ง fret ที่ 3 นับจาก capo มา ใครที่ไม่มี capo ก็สามารถสั่ง capo คุณภาพได้จาก Nasorn เลยนะครับจะมีที่เก็บ pick ให้ด้วยสำหรับการเล่นแบบ Solo นะครับก็จะใช้ pick เล่นเป็นส่วนใหญ่ตีคอร์ดก็ใช้ pick เพื่อลดความยุ่งยากในการหาที่เก็บ pick นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ capo ไปเลยนะฮะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคนที่ยังอ่าน tab ไม่ถนัดนะครับสังเกตตามภาพสัญลักษณ์นะครับอันนี้ก็คือสายที่ 6 นี่คือสายที่ 5 สายที่ 4 สายที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็สายที่ 1เอาละครับจาก tab ประกอบจุดสีประจำตำแหน่งก็จะแทนนิ้วชี้ด้วยสีเขียวนะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนนิ้วนั่นเองแล้วก็สีเหลืองแทนนิ้วกลางสีแดงแทนนิ้วนางแล้วก็สีน้ำเงินจะแทนนิ้วก้อยสำหรับในห้องที่ 1 สายที่ 6 ก็จะเป็น fret ที่ 3 แต่เทคนิคที่ผมเล่นมาก่อนเนี่ยผมก็จะนับ one two three four นะครับ เพื่อให้มันได้อารมณ์เวลาที่เราเริ่มต้นเล่นนั่นเองก็จะสไลด์ fret ที่ 10 มานะครับ เสียงจากตรงนี้ fret ที่ 10 นับจาก capo นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หรือสังเกตที่ คอกีตาร์นะครับ มันจะมีจุดบอกตำแหน่งของ fret 12 อยู่นะครับ พอเราทับ capo เสร็จปุ๊บเนี่ยจุดของ fret 12 มันก็จะกลายเป็น fret ที่ 11 นั่นเอง แล้วก็นับถอยจาก fret ที่ 11 มาเป็น fret ที่ 10 แบบนี้ ท่อนขึ้นก็จะสไลด์จังหวะที่ 4 นับ one two three four แล้วก็ มาลงจังหวะที่ 1 ใน fret ที่ 3 นะครับ มันก็จะได้สำเนียงที่ผมเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเอง จุดสังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่มีภาพสัญลักษณ์อธิบายแบบละเอียดนะครับ บางทีไม่ต้องฟังผมอธิบายก็อาจจะเล่นได้เลยสำหรับคนที่เข้าใจสัญลักษณ์นะครับ ก็คือมันจะมีสัญลักษณ์แทนการดีดลงในจังหวะที่ 1 มันจะเป็นเครื่องหมายคว่ำลงตรงเลข 1 เลข 1 ก็คือจังหวะที่จะให้เรานับนะครับ เวลาที่เราฝึกเล่นเนี่ย ถ้าเราตั้ง metronome แบบเป็นไกด์นะครับ มันก็จะได้ยินเสียงแบบเนี้ย ติ๊กตอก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 มันจะมีจุดไฟ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดสีฟ้าเนี่ย จุดที่ 1 ก็ให้เราสังเกตเป็นจังหวะที่ 1 นั่นเอง พอเราเปิดมาปุ๊บ เรายังไม่ต้องเล่นให้มันดังไปจนถึงจังหวะที่ 4 เราก็นับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกก็คือจังหวะยกนะครับ ติ๊กก็คือจังหวะตบ พอมันไปหาจังหวะที่ 1 ก็คือจุดที่ 1 เนี่ยเราก็นับเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแบบเนี้ย เราก็นับแทนจังหวะก็คือ one and two and three and four and one and two and three and four and one แบบนี้นะครับ จังหวะ and ไม่ต้องนับก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะรู้สึกยุ่งยากนะครับ ในทำนองที่มันลากเสียงยาวๆนะครับ ก็คือจังหวะที่1เนี่ยเราจะเล่นไปทั้งหมด 4 จังหวะในห้องแรก แล้วก็มีตัวเชื่อมเสียงเป็นสัญลักษณ์ไทยก็คือเชื่อมไปหาอีก 2 จังหวะในห้องถัดไปก็คือ 1 2 3 4 1 2 จังหวะที่ 3 เล่นสไลด์ นะครับสไลด์ก็คือเราจะดีดก่อนในจังหวะที่ 3 นับที่สไลด์มาในสัดส่วน and นะครับในจังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะที่ 4 ก็ four นิ้วชี้ไปกด fret ที่ 5 สายที่เท่าไหร่เอ่ยใน tab ก็คือสายที่ 4 นั่นเอง มันก็จะข้ามสายไป1 step นะครับ แล้วก็สังเกตด้วยว่าตรงจังหวะที่ 3 เนี่ยที่ดีดลงนะครับ สไลด์มา and ไม่ต้องดีดนะครับเป็นเทคนิคสไลด์นั่นเอง แล้วจุดสังเกตก็คือมันจะเป็นสีที่เป็นนิ้วเดียวกันก็คือนิ้วนางแทนสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนสับสนก็ได้นะครับว่า fret ที่ 5 กับ fret ที่ 7ทำไมมันถึงเล่นเป็นสไลด์ให้ดูตรงจุดสีนะครับ เราจะใช้นิ้วเดียวกันเนี่ยในจังหวะที่ 3 นับที่ แล้วเราจะใช้นิ้วเดียวกันเนี่ยมาเล่นใน fret ที่ 7 โดยมีสัญลักษณ์สไลด์เข้ามานั่นเอง เทคนิคพวกสไลด์ hammer on pull off มันจะได้ยินเสียงของโน้ตตัวแรกที่เราดีด แล้วก็โน้ตตัวที่ 2 ใช้เทคนิคของมือซ้ายที่แล้วก็โน้ตที่ 2 ก็สไลด์มาเป็นเสียงเชื่อมต่อกัน and แล้วก็ four fret ที่ 5 แล้วก็ fret ที่ 7 นะครับ ย้ายกลับมาเล่นสายที่ 5 fret ที่ 7 กดด้วยนิ้วนาง 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ ในจังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 เราก็จะดีดลงเหมือนกัน 3 แล้วก็สไลด์นิ้วไปนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ยินเสียงแบบนี้ นะครับถ้าเราเล่นแบบนี้ มันไม่เพราะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองฟังให้ดีๆ เห็นไหมครับว่าหางเสียงมันจะไม่ขาดแบบนี้ อันนี้ก็คือเล่นแบบไม่เพราะนะครับหางเสียงขาดตอนความเชื่อมต่อของทำนองมันขาดหายนะครับมันก็เลยอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคตรงนี้ฝึกไว้ด้วยนะครับก็คือ three four นะครับให้มีหางเสียงที่เชื่อมต่อจังหวะสู่อีกจังหวะหนึ่งนะครับห้องถัดไปก็คือเฟสที่3ดีดลงเหมือนกัน เอาละครับวิธีการดีดเนี่ยเวลาที่เราอยากจะดีดให้แม่นยำเวลาเราดีดลงแล้วสังเกตที่มือขวานะครับ ดีดลงเอา pick ไปรอไว้ในสายถัดไปนะครับถ้ามันจะต้องดีดขึ้นในสายเดิมเนี่ยก็ดีดขึ้นไปเลยโดยที่เราไม่ต้องมองสายก็ได้นะครับมันจะช่วยให้เกิดความแม่นยำในการดีดหรือว่าบางทีมันอาจจะต้องดีดลงซ้ำในสายเดิมเราก็แค่ยกขึ้นมาใน step หนึ่งแล้วก็ดีดลงมามันก็จะช่วยให้แม่นยำขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดีดไปแล้วเราเอา pick ออกบางทีเนี่ยเราดีดความรู้สึกคุ้นชินเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีมันก็อาจจะทำให้ดีดผิดสายก็ได้เพราะฉะนั้นการพักประคอง pick เป็นส่วนที่สำคัญ one two three four one and แล้วก็ two จังหวะที่2เราจะสไลด์ในจังหวะที่2เลยนะครับเป็น two ก็คือดีดจากเฟสที่5ด้วยนิ้วนางสายที่5เนี่ย แล้วก็สไลด์ลงไปให้มันอยู่ในจังหวะตบ two แล้วก็ and แล้วก็จังหวะที่3เป็น three นะครับเป็น hammer on นั่นเองคราวนี้เราเจอ2เทคนิคแล้วนะครับเทคนิคที่2ก็คือ hammer on สังเกตที่สีนะครับตำแหน่งเฟสที่5เนี่ยจะเป็นจุดสีเขียวก็คือจะดีดตรงที่เรากดด้วยนิ้วชี้ แล้วก็เสียงถัดไปเราก็จะใช้นิ้วนางเนี่ยเคาะลงไปให้เกิดเสียงโดยที่เป็นเทคนิคของมือซ้ายนั่นเองเรียกว่า hammer on ทำเสียงให้สูงขึ้นนะครับจากเสียงต่ำที่เราดีดไปตอนต้น three แล้วก็ four เอื้อมนิ้วมานิดนึง อย่าให้เสียงมันขาดนะครับด้วยเทคนิคนี้ นะครับ อันนี้เสียงขาดเป็น staccato ถ้าจะให้เพราะหรือว่ามีโน้ตเชื่อมต่อกันก็ นะครับพอเรา hammer on ไปแล้วที่ แล้วเราเอื้อมนิ้วไปก่อนพอเรากดปุ๊บเราดีด เราค่อยยกนิ้วนางออกแบบนี้นะครับ เอาไปเป็นแบบฝึกนะครับฝึกสร้างทักษะแบบนี้เราจะทำแบบนี้ก่อน ลองกดค้างไว้แล้วก็กดนิ้วชี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เริ่มดีด แล้วก็ทำซ้ำๆ นะครับทำซ้ำๆไปจนมันเริ่มคุ้นชินพอมันเริ่มคุ้นชินแล้วมันก็จะเริ่มเป็นธรรมชาติแล้วก็จะสามารถเล่นได้เร็วขึ้น แบบนี้นะครับแล้วก็นิ้วกลางมาสไลด์จาก เฟสที่5มาหาเฟสที่7นะครับด้วยนิ้วกลางในจังหวะตบที่1เลยนะครับอันนี้ก็คือสไลด์ในสัดส่วนเดียวก็คือจังหวะตบ ในห้องนี้นะครับของคอร์ด D เนี่ยก็จะนับเป็นตัวดำปะจุดเดี๋ยวผมจะเล่นแบบต่อเนื่องนะครับแบบนี้ one two and three four and one two and three เอาละครับ โน้ตปะจุดเนี่ยมันก็จะมีจุดที่บอกเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าใช้เสียงร่วมกันในจังหวะที่หายไปก็คือสัดส่วนที่นับ and two นั่นเองถ้ามันไปอยู่ในจังหวะที่ 3 ก็จุดก็จะมีค่าเป็น and four นะครับ ค่าของจุดเนี่ยมันอยู่กับตัวโน้ตตัวไหนมันจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนั้น มันอยู่กับโน้ตตัวดำมันก็จะมีค่าเป็นจังหวะตบที่2เนี่ยมันก็จะอยู่ในจุดนี้ แล้วก็สัดส่วน and เนี่ยก็จะเป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับของจังหวะที่ 2 แล้วก็จังหวะที่ 3 ก็เหมือนกันสัดส่วน and ของจังหวะที่ 4 จังหวะที่ 3 เหมือนกัน จังหวะที่ 4 ก็จะมีค่าเชื่อมหางเสียงของจังหวะที่ 3 มานะครับ แล้วก็เล่นในสัดส่วน and เหมือนกัน พอมาห้องถัดไปนะครับ ในห้องที่ 8 เนี่ย จังหวะที่ 3 เนี่ยที่เราเล่นเฟสที่ 5 ใช่ไหมครับ มันจะมีเขบ็ต3ชั้น ให้เรานับ three and a ในสัดส่วนที่นับ a เนี่ยเราจะดีดเฟสที่ 7 ด้วยนิ้วนาง แล้วก็ เกี่ยวขึ้นมาเป็น pull off แบบนี้ เอาละครับ เทคนิค pull off ก็คืออะไร เวลาที่เราดีดไปแล้วนะครับ อันนี้ดีดขึ้นด้วยนะครับ ดีดเฟสที่ 7 ขึ้นมา แล้วก็ เราใช้นิ้วเนี่ยเกี่ยวนิดนึง ให้มันเกิดเสียงที่ต่ำลงในตำแหน่งที่เรากดรอไว้ก็คือใช้นิ้วนางเนี่ยเกี่ยว แบบนี้ให้เกิดเสียงที่เรากดด้วยนิ้วชี้นั่นเองในเฟสที่ 5 นะครับ แล้วก็เลื่อนไปในจังหวะที่ 4 four and เอาละครับ จังหวะที่ 3 นับแบบนี้ three and a four นะครับ เราจะดีดเป็น three and a เราจะดีดตรงสัดส่วนที่นับ a four and แล้วก็ one and two and three and four and one เอามาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ในห้องที่ 9 นี้เราจะสไลด์จากเฟสที่ 5 ไปหาเฟสที่ 7 ในสัดส่วนที่นับ one สไลด์ไป and นะฮะ จะไม่ได้สไลด์ในสัดส่วนเดียวนะครับ แต่ว่าใช้ร่วมกัน 2 สัดส่วนก็คือ one and แล้วก็ two and เอาละครับ มีกำหนดดีดให้สังเกตด้วยนะครับ การเล่นสไลด์เนี่ยเราจะดีดลงอย่างเดียวในจังหวะตบ สไลด์ไม่ต้องดีดนะครับ แล้วเราจะดีดลงในจังหวะถัดไปก็คือจังหวะที่ 2 สังเกตมือขวาผมใช้ pick ประคองอยู่ในสายที่ 5 มันก็ดีดลงไปได้เลย อย่างแม่นยำ แล้วก็ดีดขึ้นในเฟสที่ 7 แล้วก็สายที่ 4 เฟสที่ 5 แล้วก็สัดส่วน and เฟสที่ 7 สไลด์ไปหาเฟสที่ 9 ในจังหวะที่ 4 four แล้วก็ดีดขึ้นอีกทีในเฟสที่ 7 นะครับ ที่เรากดด้วยนิ้วชี้ and แบบนี้ในสายที่ 3 แล้วก็เตรียมกดเฟสที่ 8 สไลด์ไปหาเฟสที่ 9 ในจังหวะที่ 1 นับ one แล้วก็ and เอาละครับ เล่นต่อเนื่องก็จะเป็น one and two and three and four and one and เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ เอาละครับ ตรงนี้มันก็จะมีการดันสายในเฟสที่ 10 สายที่ 2 กดด้วยนิ้วนางนะครับ ดันให้ถึงเสียงนี้ ถ้าใครยังสับสนเรื่องเสียงลองสไลด์มาหาเฟสที่ 12 นะครับ ให้ได้ยินเสียงแบบนี้ นิ้วโป้งเนี่ยล็อกตรงนี้ไว้เพื่อให้มีแรงประคองนะครับ เราจะใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางเนี่ยช่วยกันดันนะครับในสายที่ 2 ขึ้นมา แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยรอไว้ในเฟสที่ 10 แบบนี้ แล้วรวมกันเป็น two and แล้วก็ three ในจังหวะที่ 3 เนี่ยพอเราจะดีดจังหวะที่ 3 นะครับ ให้เรา ดึงนิ้วกลับมามันจะได้ยินเสียงที่มัน สไลด์มือในเฟสเดียวเนี่ย ก็คือจากที่เราดันขึ้นใช่ไหมครับ ลดเสียงลงมันก็จะมีเสียงแบบแป๊วแบบเนี้ยพอเราดึงกลับมานะครับในสัดส่วนที่นับ e เล่นเทคนิคเป็น pull off อันนี้มันจะอยู่ในจังหวะตบ three e and three e and นับตามผมแบบนี้ three e and three e and three e and แบบนี้นะครับ แล้วก็จังหวะที่ 4 ก็คือดันไปเหมือนกัน ดันให้ได้ยินเสียงแบบนี้ใช้นิ้วนางดัน four and four and แล้วจะมีการหยุดเสียงด้วย นะครับ ให้มันได้เกิดเสียงที่เป็น staccato มันก็จะเป็นสำเนียงของจังหวะที่ 4 อันนี้ค้าง ในจังหวะที่2เนี่ยค้าง แล้วก็ ดึงกลับมาในจังหวะที่ 3 T E and จังหวะที่ 4 เล่นเทคนิค ดันสายพร้อมกับเล่นหยุดเสียงด้วยเป็นเทคนิค staccato นะครับ แล้วก็เฟสที่ 8 ในห้องถัดไป แล้วก็ทำนองถัดไปก็จะเป็นแบบนี้ เอาละครับ ในจังหวะที่2เนี่ยมันจะดีดสลับกันนะครับ ในเฟสที่ 9 กดด้วยนิ้วนางสายที่ 3 แล้วก็สายที่ 4 E and ในเฟสที่ 7 แล้วก็ a ในเฟสที่ 9 สายที่ 4 แบบนี้ เป็น one two e and a three จังหวะที่ 3 เล่นเป็นอะไรครับ hammer on นั่นเอง จังหวะที่ 4 ก็เล่นเป็น four e and แบบนี้ จังหวะที่ 4 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับจังหวะที่ 3 ของห้องที่แล้วนะครับ ก็คือ 2 สัดส่วนจังหวะตบเนี่ยนับเป็น four e แล้วก็ and ก็คือจังหวะยกเป็น four e and แบบนี้ ในห้องถัดไปก็คือจังหวะที่ 1 เนี่ยเราก็จะเล่นนิ้วชี้นะครับเฟสที่ 7 one ในสัดส่วน and ก็เลื่อนไปเฟสที่ 5 นะครับในสายที่ 4 จังหวะที่ 2 เนี่ยเราก็จะเล่นสไลด์เป็นแบบนี้ two e and ดึงกลับมานะครับ แล้วก็ pull off แบบนี้ในสัดส่วนที่นับ a two e and a three แบบนี้นะครับ จังหวะที่ 3 ก็เล่นในสายที่ 5 เฟสที่ 7 แล้วก็ and ในสายที่ 4 เฟสที่ 5 จังหวะที่ 4 สไลด์จากเฟสที่ 7 มาเป็น four and แล้วก็ one ตรงนี้เดี๋ยวมันจะอยู่ใน EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่นห้องที่ 11 12 ให้ดูเป็นแบบนี้ เอาละครับ คนที่ยังไม่ถนัดในการฝึกด้วยตัวเองก็ดูคลิปสอนแบบละเอียดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่ดูสัญลักษณ์เป็นเข้าใจสัดส่วนวิธีการเล่น แล้วก็สัญลักษณ์การดีดลงขึ้นพวกนี้ก็ลองฝึกด้วยตัวเองดูนะครับ อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ให้เพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการสอนแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ